Fox three medium ครับ Bandit ความสูง สองหมื่นเจ็ดพัน defending ครับ คิดว่า missile น่าจะยิงเข้ามาแล้ว
ผมขอเล่นเอฟ สิบหก นะ
เดี๋ยวดึงเครื่องกลับเลยครับ missile น่าจะพุ่งมาแล้ว ระยะยิงก็เรายิงได้เขาก็ยิงได้ครับเขาอยู่สูงกว่าเรา ระยะยิงก็สูงกว่าเรา missile มาแล้วเพิ่ง active เครื่องเครื่องผมช้ามาก
ของจริงหรือเปล่า มาเลี้ยววอวอ
มีคน defending อยู่ข้างๆเนี่ยครับ เอฟ สิบแปด defending ใครเอ่ยมีศัตรูอยู่ใกล้หน่อยใน Data Link ไม่มีนะ แสดงว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆเราครับ เอาเพื่อนเรา splash ครับ friendly down นี่อะไร นี่นี่เหมือนกันครับ ไอ เอฟ เอฟ สแกนครับ ตอบ ไอ เอฟ เอฟ กันหน่อยกระป๋อชี้เป้าครับ ระบุอีกรอบหนึ่ง
แซมไง
เครื่องรัสเซียครับ
ลุยเลยมาเวอาริ
เอาเครื่องรัสเซีย หันมาขนาดนี้ไม่น่าใช่แล้ว
เล่นในคอมได้อย่างเดียวหรอครับ
มี missile พุ่งมา
มีน้ำมัน หมดไหมครับ
Fox three ครับ Fox three medium เครื่องซูเครื่องรัสเซีย เครื่องอะไรสักอย่าง โอ
สู้ เรียบร้อย